อีกหนึ่งทริคฮะที่สำคัญมากๆสำหรับนักขายทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะขายของอะไรก็ตามแต่หรือเป็นนักขายประกันชีวิตอย่างผมอย่างใครหลายๆคนก็ตามแต่เองเนี่ยนามบัตรเองเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวซึ่งในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคหรือทริคในเรื่องของการแลกนามบัตรนะว่ามีวิธีการแลกอย่างไรให้ดูดีมีราคาดูมีมารยาทและจะทำให้เราเองสร้างสายสัมพันธ์ให้กับลูกค้าได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองครับ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีครับผมฐกร ทวีศักดิกรนะครับกับ The Rich Channel Channel การแบ่งปันและส่งต่อครับคลิปนี้ มันมีหลายคนที่เวลาเราไปเจอลูกค้าเนี่ยนะครับเราเองก็ต้องแบบ จะต้องแบบแลกนามบัตรนะมันอาจจะใช้ได้กับการเจอแบบ บริษัทการเจอเจ้าของบริษัทการเจอนักธุรกิจหรือใครก็ตามแต่นามบัตรเนี่ยเป็นเหมือนปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเพราะมันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรามันบ่งบอกถึงการเริ่มต้นการสนทนานั่นเองนะครับดังนั้นวิธีการแลกนามบัตรของกันและกันเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะที่เราจะต้องดูดีเวลาเราเข้าไปแลกนามบัตรนะครับซึ่งวิธีการแรกๆเลยนะครับในการแลกนามบัตรเองเนี่ยเราต้องเป็นฮะ เราต้องพยายามถือนามบัตรนี้นะครับด้วย2มือ บ่งบอกถึงความเอาใจใส่แล้วก็ ตอนที่เรามอบเนี่ยนะฮะเราเอามือลงเล็กน้อยพร้อมกับนะฮะพงหัวลงเล็กน้อยศีรษะลงเล็กน้อยแล้วก็ให้กับลูกค้าบนความรู้สึกถึงความ ให้เกียรติบนความรู้สึกถึงความรู้สึกดี ต่อกัน นะครับแม้เวลาเราการทำสิ่งนี้มันถามว่ามันมีความจำเป็นไหมกับลูกค้าเนี่ยมีความจำเป็นมันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่แต่ถ้าเกิดเราหยิบมือเดียวให้มือเดียว นะฮะอย่างนี้ครับ นะครับและเราก็มันก็จะบ่งบอกถึงความรู้สึกแบบไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ นะครับซึ่งตอนที่เราให้สองมือ ผมศีรษะลงเล็กน้อยแล้วก็แนะนำตัวสวัสดีครับผมฐกรนะครับ จากบริษัทจุดๆนี้ บอกวัตถุประสงค์เล็กน้อยเป็นไงครับ ซึ่งในลักษณะแบบนี้มันก็หาลูกค้าก็ถือหยิบไปนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไปเจอลูกค้าแล้วแบบ ลูกค้าที่แบบ อ่อนกว่าเราหรือลูกค้าที่เป็นอาวุโสกว่าเราผมเชื่อว่าการที่เราให้สองมือเองเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราสมควร นะครับบางคนบอกอาจจะเป็นแบบคนที่อ่อนกว่าเราหรือตำแหน่งน้อยกว่าเราให้กับเรามาเนี่ยนะครับถามว่าเราหยิบมือหนึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเราหยิบทั้งสองมือเนี่ยมันก็ถือเป็นการให้เกียรตินะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเจรจากับลูกค้าอยู่เนี่ยนะครับในตอนที่เรารับนามบัตรอะไรต่างๆออกมาเนี่ยเทคนิคก็คือเวลาเราหยิบนามบัตรของลูกค้าเอาไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ เก็บเลยทันที อย่าเพิ่งรีบเก็บเอาใส่นั่นใส่นี่มันเป็นดูแบบโอ้โหมันดูไม่ให้เกียรติมันดูแบบโอ้โหดูไม่มีราคาเลยวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็คือการเอา ตั้งไว้ที่โต๊ะ ที่เราเจรจางาน นะครับ ฝั่งไหนฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ตั้งให้สวยๆในทิศทางตรงในสายตาของเราอย่าเอียงอย่าเบี้ยวเพราะในระหว่างที่เราสนทนาเนี่ยเราก็ชำเลืองมองไปบ้าง นะครับในจังหวะไหนฮะในจังหวะที่เราอาจจะลืมชื่อ ของลูกค้าก็ได้ นะฮะเช่นผมจำชื่อคุณสิทธิชัยอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นนามบัตรอ๋อเป็นกรรมการเป็นประธานอันนี้ก็อะไรก็ตามแต่ สิ่งหนึ่งเองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราดูแล้วโอ้ยเรามีคลาสที่จะจำชื่อแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราหยิบนามบัตรเสร็จแล้วก็เก็บเลยต่อหน้าลูกค้าแล้วก็ตามแต่นั้นดูไม่ดีดูไม่มีดูไม่แพงดูไม่ให้เกียรติ ในเวลาเราเก็บนามบัตรเสร็จตั้งไว้ก่อนแล้วจะเก็บนามบัตรนี้ตอนไหนก็ต้องแบบถึงกับว่าการจบสนทนาแล้วเช่นเราตกลงกันได้ว่าโอเคนะครับก็น่าจะตกลงกันตามนี้แล้วกันนะครับก็อันนี้คือกล่าวที่จะจบสนทนาแล้วเราก็จะเริ่มหยิบนามบัตรแล้วก็กำลังจะสิ้นสุดการสนทนา นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีนามบัตร แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะขอนามบัตร จากคู่ที่สนทนาเป็นไปได้เราจะไป ขอนามบัตรแต่ว่าเราให้แต่เป็นไปได้ไหมฮะว่าลูกค้าหรือหลายคนอาจจะไม่ได้หยิบนามบัตรมา อันนี้ก็การทวงถามหรือการที่เราขอต่อหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะแต่วิธีการสื่อสารเนี่ยนะครับเราอาจจะโอ้ขอประทานโทษครับท่านประธานครับท่านประธานได้ มีนามบัตรบ้างไหมครับ อย่างนี้ครับพูดด้วยความสุภาพ นะครับก็จะบอกเหตุผลมาว่าเอามีหรือไม่มีก็จะมีการแลกนามบัตรเพราะบางคนก็เกรงใจอยู่จะพูดยังไงดีถ้าเกิดว่าเราจะได้นามบัตรเขาเพราะเราให้ไปแล้วจริงๆการพูดเพื่อจะขอด้วยความแบบรู้สึกถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรดังนั้นเองเนี่ยนักขายอย่างเราคนที่แบบทำงานขายคนที่ต้องเจอลูกค้าคนที่ จะต้องทำนามบัตรเนี่ยมันมีผลกระทบมากๆเลยดังนั้นคุณลองเอาทริคนี้ไปปรับใช้ในการขายในการเจอลูกค้าในการใช้แบบไหนก็ตามแต่นะฮะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับเราขึ้นมาทันทีแบบ 100% ดังนั้นคุณต้องไหมฮะคุณต้องเอาทริคนี้ไปปรับใช้หวังว่าคงมีประโยชน์ครับเอามาฝากแบบสั้นๆแต่คิดว่าหลายคนเอาไปปรับใช้ได้เลยทันทีในเวลาเราเก็บนามบัตรเนี่ยเราสมควรจะต้องมี ที่เก็บนามบัตรเฉพาะหรือว่ากล่องนามบัตรเฉพาะไม่สมควรจะต้องเก็บเอาไว้ในบางคนโอ้โหลืมเก็บไว้ในถุงเสื้อบางกระเป๋าอะไรต่างๆบ้างมันดูไม่ดีนะคุณต้องมี ซองเก็บนามบัตรโดยเฉพาะซึ่งมันก็ทำให้เราดูดีขึ้นมาอีกนะครับก็เหมือนเดิมฮะเป็นทริคสั้นๆที่ผมจะเอามาเสริมเอามาเติมเอามาแต่งนอกเหนือจากทริคของการขายประกันอย่างเดียวหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามเข้ามานะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ทริคแบบไหนอยากได้ความรู้ในเรื่องของการขายอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะพยายามหาทริคดีๆ แล้วก็แนวทางดีๆ มาฝากสำหรับทุกๆคนแบบสม่ำเสมอใน The Rich Channel Channel การแบ่งปันและส่งต่อ เพราะเราจะไม่แข่งกันประสบความสำเร็จครับ แต่เราจะแบ่งปันความสำเร็จให้แก่กันครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ